3ซี่สไปซยาห่าไยาไปอยู่ในไไนี่จรเก่วงะาลอยมันลเกี่ยวงานเกี่ยวงานเกงเกี่ยวงาน่ยเยียวปา่างเี่ยวเล่ยอเะยเเเ ใหญ่ขายเลสตัวหนึ่งสามพันสองโกหาลานสามตสัวหนึ่งเลสเด้อเลสเด้อเอ้าพ่อผู้าหนกลองอีกล้วเนี่ยว่าเมื่อไหร่แสดงบบกับแหละคือลองหน่อยเพีงเท่โอ้เนาะปล่อยเพียงปล่อยผู้ชายไล่พูดเออ โอ้ยเพลงเพลงตัวนั่นล้มนาวน่ะนาจะร้องนี่แต่หัวปีเนาะไปรอไน้พี่นะมัจจังหม เอารอเนาะเออพอได้รอซื้ออาแม่กับโบงจะเอาซื้อเลยแม่โอ้ไปเบิ่งอีกปะสมราคาอยู่บ่อ่าจะคือจะคือแบบว่าอิสร้างอยู่เนาะมองเส้ไปเส้นขึ้นสูงวายทำไมสีมันเออว่าสีเอิรนสูงมันได้อยู่ก็ไรแหละราคามัน

อืมตนนั uh. hey, hey, hey. uh ้น huh. ก็งามเออม่แต่โตงามงานี่ยอดจิเฮ็นเป็นมอลำซิงมันมีจักสีหรกสดซสีขาวดิค่ะสีนี่แหละสีนี่ได้งามสีขาวกับเพื่อนวายสีขาวกับเพื่อน

เรามีเด้อไปสร้างออนไลน์นั่นคนละแนวเลยเขาโอ้ยสีดำนี่สีดำกับสีแดงช่องสีแดงน่ะเป็นอะไรหมุนช่องสีแดงด้วยคหูแม่ใครก็อยู่ดี

เกาเกาิเลอเลอไม้้าสิกบเอแม่เอ็ซื้อกับพ่อละแม่เอ็ซื้อกับพ่อละมันเป็นทรงอะไรเฮ้อสีแดงอันนี้บอนี่นะตุ้ตุ้มัน

อะไรวะคะนี่คุ้สาวที่ซื้อนี่เันีบเกาทเลเดอเลดเลงไมกเก้าันีาทเลดเลดอลงไมตเก้าบาทันบาทนีบเีกแล้วพี่น้อง มาพวกเสือไหมบอกงามเนาะ phải luộc vài nhang, chưa sét ít là phai phai nhang xì ma dị nhiều là. lúc wow, à, mình đi rồi má mưa na sẽ khâu giạp đó má đẹp nhá là cứ lê say căng nữa nó sắp lấy sắp là có mưa nó leader leader ตัวหนึ่เลเดมาปเ๊บ leader leader ใส่หน่อย leader ปั๊บผัดซีเราซีผัดซี l a d e r leader เสื้อลงมาลุก้กเราซีผัดซีเราซีผัดซี leader leader เสื้อลงมาลุกตกเราซีผัดซีเราซีผัดซี leader leader จะได้ไม่ติดตัวเละจะพ่อมาห้องลาห้องเล็กๆอีกได้ไหม ba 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 ba

ông về luôn cho này.